พูดถึงก็เอ็นดูนุกเหมือนกันนะทุกคน ทำอะไรก็ระวังไปหมดเพราะว่าน้องโดนดราม่าเยอะมากอย่าไปพูดนะว่าเป็นเพราะเขาทำตัวของเขาเองนู่นนี่นั่นเขาทำอะไรเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะบุ๋มว่า น้องเขาก็เป็นตัวของน้องเขาก็เล่นพูดเล่นพูดอะไรของเขา แต่บางคนกลับเอาไปถือไปหมดแล้วก็แบบ บางทีน้องพูดเล่นน่ะ ก็จะบอกอ้าววันหลังก็อย่าพูดเล่นสิเอ้าคนเรามันก็ต้องพูดเล่นได้ไหมคุณก็อย่าแบบถือสาคุณก็แบบถ้าคุณไม่อคติอ่ะคุณจะไม่คิดอะไรเลยอย่างบุ๋มเนี่ย บุ๋มไม่คิดอะไรนะ บุ๋มคิดว่าน้องมันพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างพูดหยาบอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจอยู่ว่า มันคนมันเยอะแล้วก็ต้องระวังก็ต้องแบบว่า ก็แล้วแต่อีกแหละไม่อยากพูดไปก็เดี๋ยวจะว่าเข้าข้างน้องไง หลายคนหลายความคิด คือ จะบอกน้องจะห้ามน้องมันก็ไม่ได้มันตัวของเขาอีก เราห้ามเขาไม่ได้ขนาดเราเองเรายังแบบ เนาะไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนเข้าใจนั่นแหละค่ะ ต่างคนต่างความคิดเนาะ เอาที่สบายใจละกัน คือถ้าไม่โอเคถ้าไม่ชอบก็ไม่ดูแค่นั้นแหละ สำหรับบุ๋มนะพูดถึงว่านะสำหรับบุ๋มแต่อย่างว่าแหละ น้องก็ต้องรับฟังน้องก็ต้องรับฟัง ให้กำลังใจน้องกันคืนนี้ทั้งสองคนนะทุกคนทั้งนุกทั้งปาย เพราะ คอนมันชนกันมันก็ต้องวิ่งรอบอะ เนาะ
หรือว่ามานั่งเลยยาวๆเลย กลับใช่ไหมอ๋อมาดูซาวแค่นี้ เอาอยากฟังเพลงไหนไหมเสนอขึ้นมาดิ เหนื่อยจังอยากฟังเสียง มึงจะยิ้มทีเสือตี เหนื่อยจังอยากฟังเสียงเป็นเพลงที่เคยเอาไปประกวดร้อง อยู่ที่ งานมข.ขอนแก่น แต่ ตกรอบตั้งแต่รอบแรกเลย อ่ะ อันนี้ไม่ร้องมาหลายปีนะเกือบ10 ปีนะ จะไม่ดูเนื้อ ร้องตาม feel มันจะได้อารมณ์มากกว่า ยึดสายล่ะยึดสายล่ะ นี่ก็จำหยุดเด้ อ่ะ เอาโซโล่ขึ้นมาเลยเพื่อน ตามนี่แหละ เพลงนี่แหละ มึงเรียนตามคอร์ดรถ ไป ป๊อปเพิ่งซื้อเข็มขัดพี่ไหมไทยมาล่าสุดแล้วนุกได้วันนั้นว่าจะเอามาแล้วลืมเอามาว่าจะเอามาปั่นบนเวทีให้ดู เอาเพลงอะไรอีกครับให้อีกเพลงนึงครับแถมครับก่อนไปอาบน้ำครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหขอโอกาสนะเด้อ ขอโอกาสนะเด้อเอา บ่รู้ว่าคืนขี้จะว่า หนึ่งผลงานเพลงจากบอยพนมภูไทยครับอุ้ยบอยพนมภูไทยมาจาก อันนั้นพี่ บอยพนมไพรนะฮะ 1,000 บาทจากน้องน้อยน้องน้อยอยู่ไหนจ้านั่งอยู่ไหนจ้าน้องน้อยจ้า น้องน้อยน้องน้อยไหนวะ อุ้ย แม่แอบยังไงก็ไม่มิด ขอบคุณน้องน้อยครับเดี๋ยวเอาทำบุญครับ 1,000 บาทนี้ ได้ทำบุญแล้ววันนี้ 1,000 ได้บุญร่วมกันไปด้วยกันนะครับ เก็บไว้ก่อน ลองฟังลี อ้าวเดี๋ยวสัญญาจะไปแกะมาให้ฟัง ถ้ามันร้องยังไม่ได้ไม่อยากร้องมันจะมั่ว อีหลีมันร้องได้แค่ท่อนฮุกไม่อยากร้องอยากเดี๋ยวร้องเต็มเพลงดีกว่าหรือไม่ก็จะเอามาทำเป็นเมดเล่เอาอะไรอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวก็จะร้องไปปั๊บเอาละ เอาละแคปไปละปั๊บ ไม่ซ้อมเพลงมา ขอโทษครับขอโทษครับ เอาเพลงอะไรเพลงอะไรเอาแถมอีกเพลงหนึ่ง ฮะ ฮะ เขียนให้ลืมเธอ เขียนหน้าต่างเขียนอะไรวะ เอามา อ่ะหนึ่งผลงานเพลงก่อนจะไปอาบน้ำครับเดี๋ยวมาเขียนให้ลืมเธอครับ เพลงนี้ตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่ตั้งแต่สมัยยังมีโอ้ไล่จีบผู้สาวในโรงเรียนอะตะกี้น่ะ แล้วโอ๊กฮักกันนะ แล้วพยายามไปเขียนช็อกเขียนอะไรอยู่บนโต๊ะว่านุกแล้วก็หัวใจคนนี้นะอะไรเงี้ย ก็อกหักอะไรเงี้ย